สวัสดีครับผมสวัสดีครับแม่ FC ทุกท่านนะครับผมพบกับเรานะครับ ทางช่องพังอันดาพลายนพเก้านะครับผม วันนี้นะครับ เวลาบ่ายโมงเกือบบ่ายสองนะครับ พาพี่นพเก้าอาบน้ำโลโลนะครับ จะไปหารุ่นพี่นะครับผมจะไปหารุ่นพี่นะครับ จะไปหาพี่เป๊ปซี่นะครับผมวันนี้พี่เป๊ปซี่มีนัดนะครับผมเรามีนัดกับพี่เป๊ปซี่นะครับ ว่าจะไปทำอะไรเนาะวันนี้เรามีนัดกันนะครับ นี่นะครับอาบน้ำมารอครับเดี๋ยวจะพาแม่ไปชมนะครับผมว่า พี่เป๊ปซี่นะครับผมพี่ใหญ่ของเราจะ พาพี่จะเชิญพี่นพเก้าทำอะไรเนาะที่บ้านของเขานะครับ
เอาลงไปดิ
ก็ไป รับชมกันนะครับผมที่บ้านพี่เป๊ปซี่แล้วกันเนาะวันนี้ก็เราอาบน้ำก่อน นะครับผมอาบน้ำก่อนแต่งตัวรอก่อนนะครับผมจะไปหารุ่นพี่ต้องรอหน่อยนะครับผมเดี๋ยวจะรอไม่เท่าเป๊ปซี่นะครับ เดี๋ยวจะรอไม่เท่า
เดี๋ยวไปกล้ายืนใกล้เขา
เดี๋ยวไปไม่กล้าไปยืน ใกล้กับพี่เป๊ปซี่เขานะครับผม วันนี้จะไปหาพี่ใหญ่ก่อนนะครับส่วนน้องอันดาก็อยู่ที่บ้านก่อนเนาะน้องอันดาเนาะ คุณแม่คำแสนก็อยู่ในป่านะครับผม
เอาดิ
พาคุณแม่คำแสนให้เดินเล่นหน่อยเพราะว่าแม่คำแสนก็เครียดมาหลายวันเนาะ วันนี้ก็พาพี่ชายนะครับผมพาพี่ชายน้องอันดาครับผมหนุ่มรองของเรา อาบน้ำ ปะแป้งครับผมไปหาพี่ใหญ่ครับผมไปหาพี่เป๊ปซี่นะครับผม
เอาดินอนลงดีๆเลย
นี่ครับผมจะไปหาทำอะไรจะไปทำอะไรกันเนาะที่บ้านพี่เป๊ปซี่นะครับผม เดี๋ยวจะพาแม่ไปชมกันเลยนะครับผม
เอานี่
นี่ก็มาใกล้จะถึงแล้วนะครับผม ใกล้จะถึงบ้านพี่เป๊ปซี่แล้วนะครับ วันนี้มีอะไรพิเศษหรือเปล่าเนาะวันนี้นะครับผม วันนี้ก็ พิเศษหน่อยนะครับ เป็นวันพิเศษนะครับ เป็นเกียรตินะครับผมเป็นเกียรติที่ได้ ไปร่วมงานนะครับ
สวัสดีครับผม
นี่นะครับพาพี่นพเก้าครับ
เจอบื้นให้กันนาเตียเลย
วันนี้
ปะเหีย
ไปเปรียบ ไปเทียบความรอหน่อย ไปเทียบความรอกับพี่หนุ่ม เป๊ปซี่หน่อย ความรอไม่เป็นรองแน่นอน นะครับ <laughs> รุ่นน้องอันนี้รุ่นน้องอันรุ่นเล็กนะครับผมพี่ซี่รุ่นใหญ่แล้วนะครับ โอ้อยากกินยาเขาเด้อไหม
ตามลงไปนะเนี่ย
ยาตาทองใบด้วยจ้าปูทองใบนะครับ ไปแล้วไปแล้วนะครับผม เดี๋ยวไป ชมที่บ้านพี่เป๊ปซี่เลยนะครับผม นี่นะครับ ตอนนี้ก็มาถึงบ้านพี่เป๊ปซี่แล้วนะครับ เราก็มาร่วมกิจกรรมนะครับ พี่เป๊ปซี่ก็มาไลฟ์ขายผลไม้ออนไลน์นะครับ นี่นะครับผม นี่หนุ่มรองเราพี่เป๊ปซี่นะครับ นี่ครับ เราก็มาร่วมกิจกรรมนะครับ ผม มาร่วมกิจกรรมกับพี่พลายเป๊ปซี่นะครับ พี่นพเก้าของเรานะครับ ทั้งหมด4เชือกนะครับผมทั้งหมด4เชือกมาร่วมกิจกรรมนะครับ พี่นพเก้าก็จะตื่นหน่อย นี่เพิ่งจะให้ตื่นครับผมได้กินอ้อยไปมัดหนึ่งนะครับผม แต่ก่อนก็เคยอยู่ด้วยกันนะผมกับพี่เป๊ปซี่เนาะ นี่ครับรุ่นเล็กกับรุ่นใหญ่เลยครับผม หุ่นนี่คนละเรื่องเลยนะครับผม พี่นพเก้าของเรากับพี่พลายเป๊ปซี่นะครับ หนุ่มรอนะครับ นี่ แล้วก็มาร่วมกิจกรรม อยู่บ้านพลายเป๊ปซี่นะครับ วันนี้ก็มีอะไรมากมายนะครับ เราก็พา พี่นพเก้ามาเล่นหน่อยนะครับผมแล้วก็มาร่วมกิจกรรม มากินผลไม้นะครับ ก็เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับคุณพ่อแม่ครับผม เราก็เป็นช้างตกงานนะครับ เพิ่งกลับมาอยู่บ้านนะครับ ได้ไม่ถึง20 วันนะครับ วันนี้เราก็ มาเล่นหน่อยนะครับ ผมมาเล่นที่บ้านพี่เป๊ปซี่นะครับ นี่ครับ วันนี้ พ่อควานก็ขออนุญาตจบไลฟ์เพียงนี้นะครับผม ก็ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้เราด้วยนะครับ ผมเป็นกำลังใจให้พวกเราชาวช้างตกงานด้วยนะครับ วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนครับ ผมเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ผมสวัสดีครับ